สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RICH ALONE นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสินค้ากันครับ ถ้าหากว่าวันนี้คุณอยากจะขายสินค้าอะไรบางอย่างสักชิ้นหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นของใช้จิปาถะไม่ว่าจะเป็นยานะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง หรือว่าคุณจะเปิดแบรนด์ขายเสื้อผ้า หรือว่าคุณจะเปิดแบรนด์ร้านอาหาร หรือว่าคุณจะเปิดแบรนด์ขายน้ำขายกาแฟ หรือว่าคุณจะเปิดแบรนด์เพื่อทำคลินิกเพื่อทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่คุณต้องการจะขายมันนะครับคลิปนี้มีคำตอบให้คุณแน่นอนว่าคุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบแล้วสินค้าที่คุณทำมาณเวลานี้มันจะขายดีแบบเทน้ำเทท่าแน่นอนนะครับผมกล้าการันตีเลยว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงมาก แต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะครับว่าคุณจะทำมันได้ดีมากพอหรือเปล่าและที่สำคัญคือคุณสามารถมีความอดทนและพยายามมากพอไหม ถ้าคุณทำมันได้นะฮะคุณแทบจะไม่ต้องเสียงบการตลาดที่แพงแบบหูฉี่แพงแบบมหาศาล คุณไม่จำเป็นต้องยิง ad เลย คุณทำอยู่ในพื้นที่ของคุณ เดี๋ยวลูกค้าจะวิ่งมาหาคุณเอง คุณเชื่อผมไหมนะฮะถ้าคุณเชื่อผมคุณลองเปิดใจฟังคลิปนี้ดูครับ และฟังให้จบด้วยนะแล้วก็ตั้งใจฟังด้วย เดี๋ยวคุณจะได้รับอะไรจากมันไปอีกเยอะเลย ซึ่งคลิปนี้ผมจะพูดแบบสบายๆ พูดแบบชิวๆนะฮะ มันอาจจะนานบ้างอะไรบ้าง แต่ให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะเนี่ยฮะ มาเริ่มต้นกันจากอันนี้เลยดีกว่าครับ สมมุติว่าผมชื่อโอมนะ ผมอยากจะขายปากกาหนึ่งด้ามที่เป็นของผมเอง ไอ้ด้ามปากกาด้ามนี้ผมเรียกมันว่าสินค้านะครับ และผมทำผ่านแบรนด์หนึ่งแบรนด์ขึ้นมา ที่เป็นแบรนด์แบรนด์แบรนด์นี้จะเป็นตัวแทนของสินค้าอย่างปากกาตัวนี้นะฮะ ซึ่งไอ้แบรนด์แบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์ RICH ALONE ผมทำปากกาขายผ่านแบรนด์ RICH ALONE โอเคนะ ไม่งงนะฮะ ทีนี้ทำออกมาขายบน shelf ทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเทสโก้โลตัสร้านขายเครื่องเขียนทั่วไป เป็นปากกายี่ห้อ RICH ALONE เออ ก็อยู่บนทุกที่ที่คุณเห็น แต่ว่าเชื่อไหมว่าทุกคนเนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฟังผมณเวลาเนี้ยจะไม่ซื้อปากกายี่ห้อ RICH ALONE แต่จะไปซื้อปากกายี่ห้อ Faber Castell ครับ เออทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ทำไมทุกคนถึงไม่ซื้อปากกายี่ห้อ RICH ALONE เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าความน่าเชื่อถือมันไม่มีฮะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันคืออะไร RICH ALONE ไม่ get ชื่อก็ตลกโปกฮา ไม่น่าอุดหนุนเลย แล้วก็ไม่ได้ดูมีความเชื่อมั่นด้วยว่าสินค้าแบรนด์ RICH ALONE มันจะดีเท่า Faber-Castell ที่อยู่มาอย่างยาวนานตั้งแต่เป็นเด็ก ตั้งแต่ดูการ์ตูนโมเดิร์นไนน์ทีวีตั้งแต่แบบสีไม้ระบายน้ำ Faber-Castell ที่ใช้ระยะเวลาในการทำการตลาดมาอย่างยาวนานเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ซื้อ Faber-Castell ดีกว่า มันชัวร์แน่นอนว่าของมันดี ซึ่งในความเป็นจริงแล้วปากกา RICH ALONE อาจจะดีกว่า Faber-Castell ก็ได้ จริงไหมไม่มีใครรู้ เพราะว่าอะไรไม่ได้ใช้ไงไม่กล้าซื้อความน่าเชื่อถือของแบรนด์ที่มันไม่มีเออแบรนด์มันไม่มีความน่าเชื่อถือไง คนมันก็เลยไม่ซื้อทุกคน และทีเนี้ยทุกคนลองคิดภาพตามนะฮะถ้าวันนี้คุณทำแบรนด์เครื่องสำอาง คุณทำลิปสติก แล้วคุณออกมาขายแบรนด์ลิปสติก ทุกคนจะซื้อคุณไหมคุณตั้งชื่อแบรนด์ลิปสติกว่าแบรนด์ A แล้วกันสมมุตินะฮะทำตีตลาดคู่กับแบรนด์ลิปแม็กแล้วกันอ่ะหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะอ่ะผมรู้จักอยู่แบรนด์แบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์แม็กเนาะ เอ็ม เอ ซี นะฮะที่เป็นแบรนด์ลิปแท่งหนึ่งหกเจ็ดร้อยอ่ะแต่ว่ามันทาแล้วเนื้อมันสวยสีมันสวยนะฮะอ่ะคุณก็ทำแข่งกับแบรนด์ลิปแม็กเลยปุ๊บแต่ว่าหลายๆคนก็ยังซื้อแม็กอยู่ทั้งที่แบรนด์คุณอาจจะถูกกว่าทั้งที่สินค้าของคุณอาจจะดีพอๆกันราคาถูกกว่าหรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไม่รู้นะฮะสมมุติเอาแต่ทำไมคุณไม่ซื้อแบรนด์คุณก็ก็ชัดเจนนะครับเหมือนตัวอย่างปากกา RICH ALONE นี่แหละฮะก็เพราะว่าความน่าเชื่อถือมันไม่มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้จักแบรนด์ A ที่ขายลิปนี่เลยแต่เรารู้จักแบรนด์แม็กว่ามันดีแน่นอนเพราะเราเคยใช้มาเราเห็นมันผ่านหูผ่านตาเห็นดาราหลายคนเขาก็ใช้แล้วก็พูดถึงกัน ในวงกว้างก็เลยซื้อแบรนด์นั้นมีกลยุทธ์ใดได้บ้างที่จะทำให้คนรู้จักแบรนด์ปากกา RICH ALONE หรือจะทำให้คนรู้จักแบรนด์ลิปแบรนด์ A ที่แบบว่ารู้จักกันในวงกว้างเลยเฮ้ยมันต้องทำยังไงวะ วิธีทำง่ายๆเลยครับนั่นก็คือถ้าทำแบบรวดเร็วเลยนะแบบที่รู้จักกันแบบไวเลยคุณก็ต้องไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาถูกต้องไหมนี่ครับคุณไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์มาเนี่ยซึ่งมันก็มีหลากหลายมิติถ้าคุณเป็นแบรนด์เครื่องสำอางคุณไปจ้างดาราตัวท็อปคุณไปจ้างดาราตัวแม่มา present มาโปรโมทมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับคุณคุณไปจ้างเบลล่ามานะครับคุณลองไปจ้างเบเบ้ไหมสายออกกำลังกายหน่อยหรือคุณจะไปจ้างพี่อ้ำพัชราภาอย่างเงี้ยที่เป็นตัวท็อปหรือใหม่ดาวิกาอย่างเงี้ยที่แบบดังๆสวยๆนี่ครับอันนี้ผมนึกออกประมาณนี้นะฮะผมอาจจะไม่ได้ดูดาราประเทศไทยบ่อยอ่ะแต่ผมรู้ว่าคนที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมีชื่อเสียงแน่นอนและทุกคนรู้จักจริงไหม แล้วจ้างเข้ามาถือสินค้านะฮะสมมติอาจจะถือปากกาก็ได้หรืออาจจะถือลิปที่คุณกำลังจะขายแบรนด์ A คุณคิดว่าจะขายดีขึ้นไหมฮะผมมั่นใจว่าร้อยทั้งร้อยแบรนด์คุณจะเป็นที่รู้จักขึ้นและก็มียอดขายเข้ามาในทันทีเพราะว่าอะไรฮะก็เพราะว่าดาราทุกคนที่คุณที่ผมเอ่ยไปเมื่อขั้นต้นสักครู่เนี่ย เขามีฐานแฟนคลับของเขาเออและฐานแฟนคลับของเขาก็ยินดีที่จะสนับสนุนอุดหนุนแบรนด์สินค้าของคุณ คุณลองให้ปากกาของผมเนี่ยไปอยู่ในคลิปของพี่เอกนะฮะพี่เอกอาจจะไม่ต้องเปิดหน้าก็ได้พี่เอก Heartrocker เนี่ยใส่หน้ากาก แต่ใช้ปากกาเนี่ยเขียนวาดรูปอะไรก็ได้เออแล้วพี่เอกก็บอกว่าอ๋อผมใช้ปากกา RICH ALONE ครับทุกคนคิดว่ามันจะขายดีไหมผมว่าผมมั่นใจเลยว่ามันขายดีฮะอันนี้คือเป็นตัวอย่างที่คุณไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปนะฮะเรียกได้ว่าจ้างดาราเลยแล้วกันนะฮะอยู่ใน rate ที่แพงมากๆก็ถ้าสมมุติคุณทำแบรนด์เครื่องสำอางมาคุณไปจ้างคุณอ้ำพัชราภา มาพูดขายให้กับคุณเนี่ยผมมั่นใจเลยว่ามันจะขายดีอย่างแน่นอนนะฮะแต่ถ้าว่าเฮ้ยวันนี้คุณทำแบรนด์ออกมาแล้วคุณดันไม่มีงบอ่ะ คุณดันมีเงินไม่มากพอที่จะไปจ้างพี่อ้ำพัชราภาไปจ้างพี่เอก Heartrocker มา รีวิวสินค้าให้กับคุณหรือคุณไม่มีเงินมากพอที่ไปจ้างณเดชน์จ้างมาริโอมายืนยิ้มหล่อๆยกนิ้วให้อย่างเงี้ยแล้วคุณจะทำยังไงได้บ้างวะเมื่อคุณทำแบรนด์ปากกา RICH ALONE ออกไปแล้วมันมันไม่มีใครสนใจเลยอ่ะมันมีวิธีอยู่ครับมันมีอีกหนึ่งกลยุทธ์และเป็นโคตรมหากลยุทธ์ที่ทำมาแล้วประสบความสำเร็จแน่นอนและทุกๆคน ที่ทำแบรนด์เป็นของตัวเองต้องเรียนรู้กลยุทธ์นี้ครับและเป็นกลยุทธ์ที่โคตรสำคัญเลยก่อนที่ผมจะเฉลยนะครับว่ามันคือกลยุทธ์อะไรผมอยากจะเล่าแบบนี้ให้กับทุกคนฟังก่อนครับทุกคนครับถ้าวันนี้ทุกคนเดินไปเดินไปนะเดินไปบนห้างก็ได้ ทุกคนเห็นแบรนด์ celine ทุกคนนึกถึงใครครับนึกถึงเจ้าของ celine ไหมฮะไม่นะ นึกถึงใครครับนึกถึงน้องลิซ่าครับผมเพราะอะไรครับลิซ่าเคยเป็น Brand Ambassador ให้กับแบรนด์ celine ถูกต้องไหมฮะอ่ะคุณเดินไปในห้างเดินไปอีกคุณเจอ Nike Air Jordan คุณนึกถึงใครครับคุณอาจจะนึกถึงโลโก้อ่าคนชูตบาสที่มีการอ้าแข้งอ้าขาใช่ไหมฮะ คนคนในโลโก้นั้นคือใครครับไมเคิลจอร์แดนถูกต้องไหมฮะนึกถึงใครนึกถึงไมเคิลจอร์แดนครับอ่ะคุณเดินไปบนห้างอีกคุณไปเจอร้านคอมพิวเตอร์ขายคอมคุณไม่เห็นโลโก้สี่เหลี่ยม Windows คุณไปเห็นสินค้าของ Microsoft ที่ขายอยู่คนแรกที่คนนึกถึง Microsoft คือใครครับ Bill Gates ถูกต้องไหมฮะอ่าเดินเดินเดินไปอีกครับไปเจออ่าร้านขายของ e-commerce บนโทรศัพท์ที่เป็นยักษ์ใหญ่จากจีนอาลีบาบาแบรนด์อาลีบาบาคุณนึกถึงใครครับแจ็คหม่าไหม นั่นแหละครับนึกถึงแจ็คหม่าแม้ว่าณปัจจุบันแจ็คหม่าบิลเกตตอนนี้ไม่ได้เป็น ซี อี โอ ไม่ได้เป็นผู้บริหารแบรนด์อาลีบาบาไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ Microsoft แล้วนะฮะมีคนอื่นมาทำให้แทนแล้วแต่ว่าคุณก็ยังนึกถึงสองคนนี้อยู่ถูกต้องไหมฮะ อ่ะถ้าคุณยังนึกภาพไม่ออกนะฮะง่ายๆเอาใกล้ตัวหน่อยเดินเดินเดินไปคุณหิวน้ำครับคอแห้งไปเจอตู้กดน้ำอัตโนมัติ คุณเห็นอยู่สองแบรนด์อยู่ข้างกันเลยแบรนด์หนึ่งชื่อว่าแบรนด์โออิชินะครับ อีกแบรนด์หนึ่งชื่อว่าอิชิตัน คุณนึกถึงใครครับ ทั้งสองแบรนด์นี้เว็บแรกที่เข้ามาในหัว หนึ่ง สอง สาม เฉลยครับ นึกถึงคุณตันโออิชิ ถูกต้องไหมฮะ ทั้งทั้งที่แบรนด์โออิชิเนี่ยขายให้กับเครือไทยเบฟไปนานแล้ว แล้วคุณตันก็ออกมาเปิดแบรนด์ชาเขียวของตัวเองที่ชื่อว่าอิชิตัน แต่ทำไมทำไม มันตั้งอยู่ข้างกันแท้ๆ คุณก็ยังนึกถึงคนคนเดียวกันอยู่อย่างคุณตันโออิชิ หรือคุณตันณปัจจุบันนั่นเองนี่ครับ ไม่แปลกใจ แปลกใจไหม เริ่มงงไหมนะฮะ อาจจะยังไม่ get อ่ะ เอาอีกอันนึงที่เป็นกระแสณปัจจุบัน บุคคลที่เรียกได้ว่ารวยเกือบที่สุดในโลกละ อย่างอีลอน มัสก์นึกถึงอะไรของอีลอน มัสก์ครับ รถเทสลารถไฟฟ้า ถูกต้องไหม หรือถ้า expert ขึ้นหน่อย นึกถึงอะไรครับ นึกถึงยานบินอวกาศของอีลอน มัสก์นะครับ SpaceX ทีนี้มันยังมีอีกนะครับอ่าอย่างใกล้ตัวหน่อย ถ้าเป็นแบรนด์เครื่องสำอาง วัยรุ่นวัยรุ่นบ้านเรา ดังๆในช่วงนี้ Love Potion นึกถึงใครครับ ซอการ์ดใช่ไหมนะครับ นั่นแหละ หรือโทรศัพท์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันนี้ นี่ นึกถึงใครครับ นึกถึงสตีฟ จ็อบส์ถูกต้องไหมฮะ แม้ว่าเขาจะตายไปแล้วนะครับ เราก็ยังนึกถึงสตีฟ จ็อบส์อยู่ เออ ทุกคนนั่นแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมา มันเรียกว่า personal branding เป็นการทำการตลาดกลยุทธ์การตลาดที่โคตรจะทรงพลังครับ ทรงพลังยังไงรู้ไหมฮะ นั่นก็คือบุคคลที่ผมพูดมาเกือบทั้งหมดเนี่ย เป็นเจ้าของและเป็นผู้ก่อตั้งเองทั้งนั้นนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alibaba Tesla เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Microsoft ไม่ว่าจะเป็น Apple หรือจะเป็นน้ำอย่างอิชิตันหรือโออิชิเนี่ยผู้ก่อตั้งก็คือคุณตัน ไม่ไม่เกี่ยวนะครับว่าจะต้องหน้าตาดี แล้วคุณถึงจะทำ personal branding ได้ และทำมันสำเร็จ ไม่จำเป็นนะฮะคุณตันก็ไม่ใช่เป็นคนที่หล่อนะครับ แต่เขาก็ยังทำได้เลย เออ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องจ้างพรีเซนเตอร์ด้วยนะฮะ แค่ใส่หมวกกัปตัน แต่งตัวให้มันดูมี character มีความน่าจดจำจากชื่อของเขา จบครับ ทุกคนจำหมด แต่คุณต้องทำมันมากพอ สังเกตกรณีได้ง่ายอย่างคุณซอการ์ดแบรนด์ Love Potion แรกๆคุณอาจจะงงว่าอะไรคือ Love Potion แต่ถ้าพูดถึงชื่อซอการ์ดคุณรู้จักไหม รู้จักทันทีนะฮะ แล้วซอการ์ดเคยไปจ้างดาราดังๆ มาเป็นพรีเซนเตอร์ไหม ไม่ครับ เขาทำของเขาเอง เขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ตัวเขาเองไปเลย ก็คือตัวเขาเองครับทำคอนเทนต์บนแพลตฟอร์มดังๆ เนาะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook Instagram คนติดตามซอการ์ดทุกแพลตฟอร์มนี้เยอะทุกอย่างฮะ แล้วก็เป็นที่น่าจดจำหมด คุณอาจจะจดจำซอการ์ดได้ แต่คุณอาจจะไม่จดจำแบรนด์ Love Potion แต่คุณซื้อเพราะตัวใครฮะ ก็ตัวซอการ์ดเอง บางคนซื้อเพราะรักในซอการ์ดไง ก็เลยซื้อสินค้านั้นออกไป เนี่ยครับกรณีศึกษาอย่างดีนะครับที่คุณประหยัดเงิน ในระยะยาวมากๆ โดยที่คุณไม่ต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์เลยนะครับ แต่ถ้าว่าคุณเริ่มทำนะ คุณต้องรู้จุดยืนของแบรนด์คุณก่อน ถ้าคุณเริ่มทำใหม่ๆ แล้วคุณต้องการเงินในทันที เพื่อมาหมุนบริษัทของคุณน่ะ คุณก็อาจจะเป็นต้องจ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือต้องจ้างดาราไปเลยครับ แต่ถ้าคุณมีเงินถึงจ้างดาราแพงๆไปเลย อันนี้จบ มันดีไหมมันดีครับ แต่ถ้าพูดในระยะยาวที่คุณจะต้องทำแบรนด์ long term เป็นอีกสิบ สิบปีอ่ะ คุณไม่มีปัญญามาจ้างตลอดเวลาถูกต้องไหม ถ้าแบรนด์คุณมันไม่ปัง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 แล้วเข้าตลาดทีเดียวไปเลยอ่ะ อันนั้นคุณก็ว่ากันไปอีกเรื่อง แต่ถ้ามันไม่ได้ขนาดนั้นนะมันก็พอทรงๆอยู่ๆของมันอ่ะ แล้วคุณต้องเจียดเงินหลักแสนหลักล้านมาจ้างในทุกเดือนอ่ะ ด้วยกลยุทธ์นี้กลยุทธ์เดียว บอกเลยว่าขี้แตกครับ แบรนด์คุณไปไม่รอดครับ มันจะเจ๊งในท้ายที่สุด เพราะว่าคุณทุ่มเงินกับงบประมาณการทำการตลาดไปจนหมดฮะ หรือว่าถ้าคุณยิง ad ยิง ad อยู่อย่างนั้นยิง ad อยู่อย่างนั้นนะฮะ คุณก็จะเสียเงินยิง ad ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้าคุณสร้าง branding จากตัวคุณเองนะฮะ ที่คุณออกมาพูด เออ ที่คุณออกมาทำด้วยตัวของคุณเอง ตลอดเวลาออกผ่านแพลตฟอร์มทุกอย่างไม่ว่าจะ TikTok คุณจะไลฟ์คุณจะทำคลิป คุณจะไปไหนคุณก็จะเป็นตัวของตัวคุณเองไปตลอด คุณเริ่มมีฐานแฟนคลับ เริ่มมีคนติดตามคุณเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คนจากหลักพันเป็นหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นหลักแสนหลักแสนเป็นหลักล้านรวมๆกันเป็นหลักสิบล้าน ที่คนมาติดตามคุณในทุกแพลตฟอร์มนั้นน่ะ แล้วคุณบอกว่าเฮ้ยจะขายลิส RICH ALONE ด้วยปากกายี่ห้อ RICH ALONE ด้วยสนใจไหมซื้อป่ะ ไม่ต้องพูดว่าสนใจไหมซื้อไหมก็ได้นะครับ แค่บอกว่าเนี่ยฉันฉันทำปากกายี่ห้อนี้ขึ้นมานะ ชื่อว่าปากกายี่ห้อ RICH ALONE นะ อุดหนุนได้นะ เออเนี่ยมันเขียนดีนะ มันดีเหมือน Faber-Castell ทุกอย่างเลย ไม่เชื่อลองดูสิ ลองลองดูไหมลองลองไปใช้ดูก็ได้ อ่ะ ฉันกล้าพูดเลยแท่งละ สิบ บาท แท่งละ แปด บาทก็ได้อ่านช่วงโปรโมชั่นแท่ง แปด บาท คนติดตามผมเป็นหลัก สิบ ล้านทุกคน มันต้องมีแหละสักแสนคนที่ซื้อปากกายี่ห้อ RICH ALONE หรือมันต้องมีแหละที่ไปเห็นตามเซเว่นแล้วแบบ เฮ้ย นี่มันปากกา RICH ALONE นี่หว่า นี่มันปากกาของคุณโอมนี่หว่า ซื้อแม่งเลยนะฮะ นั่นแหละครับ เป็นข้อดีของการทำ personal branding ก็พูดง่ายๆเลยคนที่ทำในรูปแบบนี้ฮะที่เริ่มต้นจากตัวเองไม่มีอะไรเลย จนตัวเองดังแล้วก็ค่อยทำแบรนด์สุดท้ายเอามาขาย คือจิมมี่โดเนลสันครับ หรือ MrBeast นั่นเอง MrBeast นะครับเริ่มต้นจากตัวเองเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะแล้วก็ทำ YouTube ทำมาแม่งจนดังนะครับ เริ่มต้นจากการขายสินค้าที่เป็นแบรนด์เสื้ออ่า MrBeast ของเขาเอง พอทำเสร็จปุ๊บดังนะครับ success ก็ไปออกแบรนด์เบอร์เกอร์นะครับที่เป็นเบอร์เกอร์ Beast Burger ของเขา แล้วก็ทำแบรนด์ช็อกโกแลตนะฮะที่พูดอยู่ทุกครั้งแทบจะทุกคลิปเขาบอกว่าแบรนด์ช็อกโกแลตของเขาเนี่ยอร่อยกว่าแบรนด์ช็อกโกแลตแบรนด์หนึ่งของอเมริกานี่ครับแล้วก็แบรนด์ช็อกโกแลตเขาอย่าง Feastables เนี่ยก็ได้ตัวเขาเป็นพรีเซนเตอร์และเขาก็เป็นคนพูดขายในคลิปของเขาทุกครั้งนะฮะแล้วก็แบรนด์ Feastables เนี่ยก็ถูกขายบนอเมริกาแบบขายดีและขายแบบ success มากๆ แล้วก็ยิ่งใหญ่กลายเป็นแบรนด์ที่เปิดมาแล้วแบบปังปุริเย่ไปเลย เพราะอะไรฮะ ก็เพราะว่า MrBeast มีฐานแฟนคลับของเขาอยู่ทั่วโลกนะฮะ เป็นร้อยล้านกว่าคน บนแพลตฟอร์มเดียวด้วยนะทุกคนย้ำนะแค่แพลตฟอร์มเดียวที่เป็นร้อยล้านคนแล้วนะ นั่นก็คือ YouTube ช่องที่ชื่อว่า Mister Beast นั่นเองนี่ครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของการทำ personal branding พัฒนาจากตัวเราเองออกไป เพราะงั้นถ้าทุกคนเนี่ยเริ่มทำแบรนด์แล้วงบยังไม่เยอะ เงินมีไม่มากพอทำสินค้ามาแล้วหนึ่งอัน แต่ไม่รู้จะขายยังไง จะไปมีเงินจ้างดาราแพงๆก็ไม่มี จะไปจ้างอินฟลูเอนเซอร์แบบสม่ำเสมอตลอดก็ไม่มีเหมือนกัน เพราะอย่างนั้นทำตัวคุณเองให้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซะ แล้วก็แอบขายแบรนด์คุณไปแบบเนียนๆแบบเนี้ยฮะ สร้างความต้องการสร้างความอยากสร้างความรับรู้เข้าไป เดี๋ยวคนแม่งซื้อเองฮะ ไม่ว่าคุณจะขายเครื่องสำอาง ไม่ว่าคุณจะขายลิปแบรนด์ A B C D อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณหยิบจับมาพูดทาโชว์นู่นนั่นนี่ ออกทุกคลิปแม่งคุณก็ใช้ลิปเนี่ยปอกปากแดงๆฉ่ำๆเนี่ยเห็นเราทุกคลิปเนี่ยแล้วก็มาจากลิปของเราเองเดี๋ยวคุณขายดีเองฮะ ก็เหมือนกับริฮาน่านะฮะที่เป็นนักร้อง แล้วร้องเพลงมาจนโคตรจะประสบความสำเร็จเลย คือดังมากออกซูเปอร์โบว์ด้วย สุดท้ายไม่ร้องละไปอะไรฮะ ไปขายแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองแทน แล้วก็กลายเป็นคนที่รวยไปเลยนะครับ ก็แบบนี้นั่นแหละครับนี่คือความชัดเจน คือความง่ายๆเลย แต่มันต้องอาศัยความอดทน ความต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ในการที่คุณจะทำสินค้าของคุณให้ดัง หรือทำตัวคุณให้ดังน่ะ คุณต้องกัดฟันและสู้มันทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคนจะจดจำคนมันจะเข้าใจและรู้จักตัวคุณเองฮะ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาดีไหม ไม่ว่าคุณจะไม่สวยไม่หล่อรูปร่างไม่ดี คุณจงดึงสิ่งที่คุณมีดีออกมา ถ้าคุณไม่ได้หล่อไม่ได้รูปร่างดี คุณอาจจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดี คุณอาจจะเป็นคนที่ยิ้มแล้วมันดูน่ารัก คุณอาจจะเป็นคนที่พูดแล้วทุกคนเชื่อ คุณก็แค่ดึงส่วนส่วนที่คุณมีดีออกมานำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับ คุณตันเนี่ยผมเชื่อเลยว่าขอโทษนะฮะผมเป็นคนที่เคารพและรักคุณตันมาก คุณตันไม่ใช่เป็นคนหล่อนะฮะ คุณตันไม่ได้เป็นคนที่หน้าตาดี คุณตันไม่ได้เป็นคนที่รูปร่างดีเลย แถมไม่พออายุเยอะแล้วด้วย แต่ทำไมทุกคนถึงรักและเคารพคุณตันฮะ ก็เพราะว่าคุณตันเนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตมา story ของคุณตันมันขายได้ครับ การที่คุณตันมาถึงในทุกๆวันนี้ได้ แล้วก็กล้าออกโปรโมชั่นกล้าพูดกล้าคุยพูดแบบตรงๆนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาพูดคุยด้วยแล้วเฮ้ยมันรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักเขาเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพและน่าเชื่อถือมากๆ เราทุกคนก็เลยเชื่อมั่นในตัวคุณตันเนี่ยครับ แล้วก็สินค้าคุณตันเนี่ยมันก็ดีแล้วก็อร่อยมากๆด้วยราคาก็ไม่แพง นั่นแหละครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งจุดเนี่ยที่เราจดจำเขาไม่ว่าเขาจะมาเปิดวันนิมมานที่เชียงใหม่เนี่ยที่เป็นของเขาเองก็จำได้นะครับว่ามันคือ branding ของคุณตัน เออนั่นแหละครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันทำให้มัน success ไปในธุรกิจอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะคุณจะเริ่มต้นจากธุรกิจเครื่องสำอางเวชสำอาง คุณจะเริ่มต้นจากธุรกิจยา คุณจะเริ่มต้นจากธุรกิจขายสินค้าค้าปลีกทั่วไป หรือสุดท้ายคุณจะไปทำอสังหาริมทรัพย์ คุณจะไปเปิดโรงแรม คุณจะไปเปิดเอ่อเปิดที่ดิน เปิดตลาด คุณอาจจะไปทำอย่างอื่นต่อจากนี้ไปอะไรในอนาคต คุณอาจจะไปเป็นเซลล์ขายรถ คุณอาจจะไปเป็นอะไรก็ได้ แต่มันจะ success แน่นอนครับ เพราะอะไรฮะ ก็ทุกคนมันจดจำคุณแล้วนี่ครับ ว่าคุณคือคนคนนี้ มะไม่ว่าคุณจะขายอะไรต่อจากนี้ ทุกคนก็ยังจะจำคุณครับ ผมให้ keyword อยู่ราวๆประมาณ ห้า ข้อด้วยกัน พูดอีกครั้งนึงนะ หนึ่ง คุณต้องอดทนทำให้มากพอครับ คุณ สอง คุณต้องทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นคุณในทุกๆสื่อทุกๆแพลตฟอร์มฮะสามคือคุณต้องเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีด้วยนะฮะเรื่องนี้สำคัญมากคนจะรักคนจะเชื่อถือคุณเนี่ย ทัศนคติคุณต้องดีฮะสี่นะครับข้อที่สี่คือคุณต้องตั้งใจดูที่การกระทำนะดูที่การกระทำดูที่กระบวนการที่คุณทำออกไป อย่าไปดูที่ผลลัพธ์หลายๆคนเนี่ยมีทุกอย่างในสามข้อนี้นะแต่ดันไปดูที่ผลลัพธ์โอ้ยคลิปไม่มีคนดูเลยทำไปห้าคลิปแม่งมีคนดูเลยทำไปสิบคลิปโอ้ยไม่มีใครดูฉันเลยอ่ะฉันเลิกทำดีกว่าไม่ทำแม่งมันละพอจบเป็นไงฮะพังฮะทำมาดีทั้งสามข้อเจอข้อที่สี่ก็พังครับเพราะฉะนั้นให้ดูที่กระบวนการครับว่าวันนี้คุณได้ทำหรือยังทำหรือยังทำหรือยังแค่ทำทำให้เสร็จทำให้เสร็จและไม่ต้องสนใจอะไรมากครับในช่วงแรกทำไปก่อนนะครับพอเริ่มมีผู้ติดตามเยอะขึ้นเยอะขึ้นละคุณเริ่มมาแคร์กระบวนการการทำงานของคุณละอ่ะคลิปคุณต้องมีคุณภาพหน่อยละคลิปคุณต้องดีหน่อยละสิ่งที่คุณทำมาคุณต้องมีการเตรียมตัวมีการวางแผนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าเนี่ยฮะข้อที่ห้าคือเมื่อคุณทำมาแล้วคุณได้แล้วคุณขายได้แล้วนะคุณดีขึ้นละคุณมีชื่อเสียงขึ้นละคุณปังขึ้นละ คุณอย่าลืมตัวคุณในวันแรกที่คุณเป็นนะฮะอย่าเหลิงอย่าโตจนแบบโอ้โหคุณกลายเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่แบบโอ้โหอยู่ปลายยอดเลยอ่ะคุณแบบไม่มองดูพื้นๆเลยคุณดูแต่ฝ้าเพดานดูแต่ท้องฟ้าอย่ากลายเป็นคนแบบนั้นนะฮะแฟนคลับที่เคยรักคุณมาเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเกลียดคุณได้นะครับรักได้ก็เกลียดได้นะครับทุกคนจำคำผมไว้หนึ่งคำหนึ่งนะคือทำ personal branding ทุกอย่างแล้วดีแค่ไหนนะฮะอย่าทำให้ทุกคนเกลียดคุณนะเออทำยังไงก็ได้ให้เขารักคุณไปนานๆเรื่องบางเรื่องที่มันพูดแล้วมันไปกระทบคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเช่นเรื่องการเมืองเรื่องศาสนาถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงครับไม่ต้องพูดเพราะว่าทุกคนไม่ได้คิดเหมือนเรานะฮะถ้าพูดปุ๊บเนี่ยระวังไว้นะฮะอาจจะถูกเกลียดได้ เรื่องนี้สำคัญสำคัญจริงๆเพราะงั้นเรื่องบางเรื่องที่เราไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องพูดครับอ่ะผมทิ้งให้ประมาณนี้แล้วทุกคนลองไปลงมือทำดูนะฮะทำในแบบของตัวเองนะฮะสุดท้ายแล้วนะสรุปเลยคุณจะไม่จำเป็นต้องยิง ad แบบโหดๆยิง ad ควายควายอ่ะยิงไปเป็นแสนเป็นล้านทุ่มลงไปแม่งไม่รู้ขายได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะแต่ยิงอยู่นั่นอ่ะเต้ยเรื่องนึงฮะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบนำสินค้าคุณไปวางขายเพื่อ แบ่งส่วนแบ่งให้กับ ร้านค้าปลีกก็ได้ไม่จำเป็นนะฮะคุณขายเองส่งเองก็ได้ถ้าคุณเก่งมากพอคุณมีระบบโลจิสติกที่ดีคุณมีระบบหลังบ้านที่ดีพอทำขายเองครับไลฟ์เองเลยจบคุณกินรวบทุกอย่าง ด้วยตัวของคุณเองเพียงคนเดียว นะครับอ่ะพูดถึงอาหารทะเลตากแห้งนึกถึงใครครับบางฮาซานพูดถึงคนขายสินค้าจิปาถะทั่วไปนึกถึงใครครับพิมรี่พายนั่นเลยครับคืออะไร personal branding ล้วนๆครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะฮะลองไปทำดูผมเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณครับถ้ามันมีประโยชน์จริงคอมเมนต์ขอบคุณมาหาผมหน่อยครับแล้วผมเข้าไปอ่านเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลย